ตอนที่เจอบททดสอบหนักๆคล้ายๆพี่น้องกาซาคือเราไม่มีปัญญาหาข้าวให้ลูกกินเราจะเจ็บปวดแค่ไหนอะในการที่ลูกเรามาบอกว่าแม่หิวข้าวแต่เราไม่มีปัญญาหาอะไรให้ลูกกินเลยอะ เวลามอบค่าบริการย่าก็บอกแล้วว่าเราควรจะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายด้วยความเบิกบานใช้จ่ายด้วยการเป็นบ่าวที่สำนึกรู้คุณอัลลอฮ์เวลาที่เรามอบค่าบริการออกไปแลกกับอาหารแสนอร่อยลูกเราได้มีข้าวกินอย่าให้ถึงเวลาตอนที่เจอบททดสอบหนักๆคล้ายๆพี่น้องกาซาคือเราไม่มีปัญญาหาข้าวให้ลูกกินเราจะเจ็บปวดแค่ไหนอะในการที่ลูกเรามาบอกว่าแม่หิวข้าวแต่เราไม่มีปัญญาหาอะไรให้ลูกกินเลยอะมันเป็นภาพที่เจ็บปวดนะเพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราให้ริสกีแล้วเราก็มีข้าวให้ลูกกินตลอดมันเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่มากที่เราจะต้องชวนกันขอบคุณในทุกวันพยายามให้เราสำนึกตลอดอัลลอฮุมะบาริกลีฟีซอฟกอติยามีนีโอ้อัลลอฮ์ขอให้เป็นการทำธุรกรรมด้วยมือขวาที่เปี่ยมล้นความจำเริญอัลลอฮ์จ๋าขอให้เงินที่บ่าวมอบออกไปเนี่ยพระองค์มอบให้บ่าวกลับแบบมากมายมหาศาลนะเจ้าคะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปเป็นมือล่ามขอเงินตราจากใครแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินตราเราจะได้มีเวลาไปทำอิบาดัตไปละหมาดไปยิ้มไปทำดีกับครอบครัวอย่างเต็มที่ไม่ต้องมาคอยแบบวันๆคิดแต่เรื่องเงินกังวลเรื่องเงินมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราควรจะกังวลเราควรจะได้เป็นบ่าวที่ขอบคุณแล้วก็เชื่อมั่นในอัลลอฮ์บริหารถังเงินทุกถังเนี่ยอย่างดีงามตามที่อัลลอฮ์ทรงสอนไว้
ครั้งแรกของโลกกับปฏิทินแห่งริสกี สองพันยี่สิบหกเต็มไปด้วยพระนามอันงดงามของอัลลอฮ์งานศิลป์ที่ทุกเดือนมาพร้อมกับถ้อยคำย้ำจิตบริสุทธิ์และออกเดินทางในทุกๆเดือนเพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์คลังที่ไม่มีวันหมดของพระองค์ตัวบทจากพระคัมภีร์อัลกุรอานและอัลฮะดีษเสริมพลังใจด้วยความหวังและมั่นคงในริสกีที่ดีงามวันขนาดใหญ่ที่มาพร้อมรอยยิ้มทั้ง
ที่ เป็น จาก ด้วย ช่อง
สามร้อยหกสิบห้า วันเตือนให้ยิ้มและเปิดใจรับสิ่งที่ดีงามพร้อมแล้วที่จะออกเป็นเพื่อนร่วมเดินทางตลอดปี
เพื่อ พร้อม
สองพันยี่สิบหก สำหรับทุกหัวใจที่โหยหาชีวิตที่ได้ดีทั้งโลกนี้และโลกหน้าซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองและคนที่รักได้แล้วทาง
สั่ง
ไลน์ แอท hayalita ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
กำไร
มอบช่วยกาซาด้วยกันผ่านมูลนิธิอุมมตีอัลลอฮ์นั้นทรงสวยงามและทรงรักสิ่งที่สวยงามหวังว่าอัลลอฮ์จะทรงเมตตาให้เราได้ครอบครองปฏิทินอันงดงามนี้ได้ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีงามเพื่ออัลลอฮ์ไปด้วยกันนะคะ
และ